นี่คือบ้าน สิบสาม ที่ห่วยแตกที่สุดในเกม Clash of Clans นั่นคือบ้านของแก้วนั่นเอง นี่คือบ้าน สิบสาม ที่รีบขึ้นบ้านขั้นสุดเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครรีบขึ้นบ้านแบบนี้หรือไม่ ก็คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมแก้วถึงรีบขึ้นบ้านจัง ก่อนเนี่ยแก้วมีอีโก้นะครับ ก็คือถ้าแก้วเล่นบ้านไหนเนี่ยแก้วจะต้องอัปเกรดทุกอย่างให้ตันของบ้านนั้นๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับแก้วลองทำอะไรใหม่ๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยแก้วไม่ชอบเลยนะครับ พวกที่อ่ารีบขึ้นบ้านครับ ตอนนี้แก้วเป็นคนเองนะครับที่มารีบขึ้นบ้าน แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่กว่าอย่างใดนะ มันก็ดีเลยนะครับ มีข้อดีหลายอย่างเลยเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวแก้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าข้อดีข้อเสียของรีบขึ้นบ้านครับมันเป็นยังไง เพิ่มชมท่านใดนะครับที่จะรีบขึ้นบ้านแบบแก้ว ก็สามารถที่จะทำตามได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับมีอะไรบ้าง เราจะให้ชมนะครับโดยบ้านนะครับส่วนใหญ่แก้วจะขึ้นมานะครับแรกๆเนี่ยแก้วก็อัปเกรดบางอย่างครับให้ตันก่อนครับก็มีบางอย่างนะ อาวุธบางอย่างครับแก้วก็อัปเกรดบ้านครับเป็นเลเวลสองแต่ส่วนใหญ่ครับเมื่อเมื่อแก้วขึ้นบ้านมานะครับแก้วก็จะไม่อัปเกรดอาวุธเลยนะครับปล่อยให้เป็นเลเวลหนึ่งเลย ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งนั่นเอง แล้วก็แก้วเน้นที่จะอัปเกรดทหารที่แก้วปล้นครับ โดยแก้วใช้สูตรนี้เลย ก็จะเป็นสูตรมังกรนะครับ ตั้งแต่บ้านเจ็ดถึงบ้านสิบสามเนี่ยแก้วใช้มังกรปล้นอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามันง่าย แล้วก็ทหารนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ แก้วเน้นที่จะอัปเกรดทางฝั่งของคนเถื่อนแล้วก็ธนูนะครับ เพื่อที่จะใช้กับ King Queen ให้เวลาที่มันเสกลูกน้องออกมานะครับจะได้โหดๆนั่นเอง ส่วนทหารนะครับแก้วก็เน้นอัพทางฝั่งของมังกรครับตัวอื่นแก้วไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับ มีมังกรไฟฟ้านะครับที่เป็นเลเวลสามแล้วก็เยติเลเวลหนึ่งไมเนอร์เลเวลหนึ่งครับ แล้วก็หมูป่าเลเวลหนึ่งโกเลมเลเวลหนึ่งลาวาเลเวลหนึ่งครับ โอ้ไม่ไหวเลยนะครับ นี่แหละบ้านที่ห่วยแตกที่สุดเลย โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ผู้กล้าของแก้วนะครับ แก้วก็พยายามที่จะอัปเกรดขึ้นมานะครับ ก็จะมี King เป็นเลเวลสามสิบเอ็ดนั่นเอง แล้วก็มี Queen ครับเป็นเลเวลสามสิบสี่ มีปูเดนครับเป็นเลเวลสิบห้า ก็ถือว่าไม่เก๊นะสำหรับผู้กล้านะครับ ก็ใช้ได้เลย และสูตรที่แก้วเล่นนะครับ ก็จะเป็นมังกร ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับ แก้วก็ได้ทำการใช้สูตรซูเปอร์มังกรครับ แต่ก่อนนี้แก้วจะใช้มังกรนะ แก้วไม่ได้ใช้ซูเปอร์มังกรครับ แต่แก้ว boost ก็เลยจะเล่นให้คุ้มนั่นเอง โดยแก้วจะใช้สูตรนี้นะครับไปกับอาคมล่องหน เดี๋ยวแก้วจะเล่นให้ชมกันครับ โดยแก้วสามารถที่จะใช้เหรียญปล้นสะดมนะครับทำการซื้อฐานแคนได้นั่นเอง ก็ขอด้วยตนเอง โอเค เดี๋ยวแก้วจะไปบอกเทคนิคนะครับที่แก้วใช้โจมตีนะครับว่าแก้วโจมตียังไง เดี๋ยวแก้วจะหาบ้านอย่างละห้าแสนขึ้นไปนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ โอ้ยบ้านนี้น่าตีเนาะสี่แสนนะครับ แต่เราตั้งใจจะเอาห้าแสนเนาะ อันนี้มีน้ำม่วงห้าแสนนะครับ ก็ไม่เอา โอเคขอให้เจอไวๆนะครับหกแสนนะครับน้ำม่วงหกแสนครับเราไม่เอา อันนี้ก็มีน้ำม่วงหกแสนครับแต่ทองคำมีแค่สามแสนโอเคบ้านนี้แหละครับมีทองคำน้ำม่วงอย่างละหกแสนครับโดยการเล่นนะครับเดี๋ยวแกจะลงแบบ เอ่อจะบอกว่าเป็นเทคนิคก็ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมคือแก้วเล่นนะครับแก้วจะปล่อยคิงควีนไปด้านมุมด้านมุมนะครับแล้วแก้วก็ใช้ซุปเปอร์มังกรลงไปเป็นหน้ากระดานครับปล่อยบอลลูนลงไป แล้วก็ปล่อยเรือรบเข้าไปนะครับปล่อยยาบ้า กูเดนครับใช้ skill คัมภีร์มาตะครับแล้วก็ใช้ อาคมล่องหนลงไปนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป แล้วก็จะล่องหนลงไปนะครับโอเค แล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเราใช้ ยาบ้าลงไปนะครับล่องหนลงไป แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับจากนั้นเราปล่อยบอลลูนลงไปนะครับแล้วก็ ออกเกมเลยนะครับ ใช่ออกเกมเลย แล้วก็กลับเข้ามานะครับพอเราตีเสร็จแล้วนะครับเราออกเกมเลยมันจะตีต่อให้เรานะครับจนจนกว่าฐานจะตายหมดเลยหรือว่าตีได้เอาหมดเวลานั่นเองเดี๋ยวแก้วให้ชมกันครับก็เนี่ยแก้วตีไปได้สองดาว เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแก้วได้ทองคำมา ห้าแสนแปดหมื่น ครับแล้วก็ได้น้ำม่วงมา ห้าแสนสี่หมื่น ครับแล้วก็ได้ทองน้ำดำครับมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ หน่วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันตีเป็นยังไงบ้าง แก้วจะกอสี่เท่าเนาะแก้วปล่อยคิงปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับแล้วก็ใช้ฐานเข้าไปนะครับโอเคจากนั้นแก้วปล่อยทิ้งเลยนะครับพอแก้วลงอาคมหมดแล้วนะครับลงฐานหมดแล้วมันก็จะตีต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปด้านบนได้ แล้วก็จะได้เพิ่มมานิดๆหน่อยๆเนาะตรงนี้ได้ทองคำมานิดหน่อยนะครับก็เราประหยัดเวลาเนาะเผื่อผู้ชมท่านใดนะครับมีหลาย ไอ ดี ก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับและมันสามารถที่จะทำกับสูตรอื่นได้นะครับแต่แก้วไม่ได้ลองนะแก้วลองแต่กับมังกรครับไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์มังกรเป็นมังกรธรรมดาก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็วิธีนี้นะครับไม่ไม่โดนแบนนะครับสามารถที่จะทำได้ อันนี้แก้วก็ใช้มานะครับเวลาที่แก้วเล่นหลาย ไอ ดี นะครับแก้วก็ปล้นเสร็จปุ๊บแก้วออกเลยครับแล้วก็เข้ามาตีตาที่สองครับเพราะว่าเราสามารถที่จะฝึกอย่างนี้ได้นะครับสมมติแก้วมีสูตรนี้นะครับแก้วฝึกหนึ่งที และแก้วฝึกอีกหนึ่งทีนะครับตอนนี้มันจะเกินครับทำให้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับเรามาปล้นทีเราสามารถที่จะตีสองตาได้เลยนะครับก็ช่วยให้คุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะเล่นได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าชมมีเวลานะครับก็ดูไปก็ได้นะครับจะได้เรียนรู้นะครับว่าเราลงตรงไหนได้ยังไม่ดีพอครับก็จะได้พัฒนาฝีมือแต่ถ้าขี้เกียจครับหรือว่า <laughs> ขี้เกียจแบบแก้วบอกตรงเลยใช่ไหมขี้เกียจแบบแก้วนะครับก็ทำแบบนี้ได้เนาะโอเคทีนี้คุณผู้ชมก็ทราบแล้วนะครับว่าแก้วใช้วิธีไหนนะครับทำการปล้นบ้านสิบสามนั่นเอง โอเคฉันครับเดี๋ยวแก้วจะมาอัปเกรดทางฝั่งของเออใช่ก่อนที่แก้วจะทำคลิปนะครับแก้วตั้งใจว่าแก้วจะซื้อนี่เลย แก้วยังไม่ได้ซื้อยศนักรบหลวงครับหรือว่าเจคือแก้วกะว่าจะเอาเจเนี่ยไปปล้นด้วยและแก้วก็ลืมนะครับฉะนั้นเราซื้อตอนนี้เลยละกันเสียดายเลยนะครับไม่ได้ไปปล้นด้วยกันแก้วก็มีเจเลเวลหนึ่งครับเดี๋ยวแก้วขอบอกคร่าวๆนะครับบ้านสิบสามหรือบ้านอะไรก็ตามครับเราจะอัปเกรดนะครับโดยเราจะเน้นอัปเกรดตามนี้นะครับ Queen ปูเดนเจแล้วก็ King ครับแก้วจะให้ความสำคัญตามนี้เลย โอเคก็น่าจะมีสาระไม่มากก็น้อยนะคลิปนี้ เดี๋ยวแก้วดูก่อนครับว่าแก้วขาดเหลืออะไรบ้าง ขึ้นบ้านเร็วนะครับมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับข้อดีเลยนะครับเราสามารถที่จะได้เล่นฐานใหม่ผู้กล้าใหม่นะครับหรือว่าอะไรใหม่ๆก่อนก่อนเลยนะครับก็คือได้เล่นไวนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ไปปล้นได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือเราขึ้นบ้านไวนะครับบางฐานบางตัวนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะครับเพราะว่าเรารีบขึ้นบ้านนะครับแล้วก็เราไม่ได้อัปเกรดมันอย่างของแก้วนะครับอย่างเช่นเยติเนี่ยแก้วก็เล่นไม่ได้นะครับเพราะเป็นเพียงแค่เลเวลหนึ่งเอาไปปล้นก็อาจจะไม่ไหวเนาะแล้วก็ข้อเสียนะครับคือไปใช้ในบอร์ดครับเราอาจจะตีบ้านสูงๆได้ก็จริงนะครับแต่เราเองก็เป็นบ้านที่ไม่โหดครับเดี๋ยวแก้วจะให้ชมในวอลบอริกนะครับที่แก้ว เอาวันแรกเลยนะครับแค่บ้านหลังนี้ครับแก้วอยู่ลำดับที่สองเลยคือบ้านของแก้วเป็นบ้านสิบสามนะครับแต่ว่าแก้วรีบขึ้นบ้านครับอันนี้คือบ้านแก้วแก้วเนี่ยเป็นบ้านสิบเอ็ดตันครับก็มีน้ำหนักมากกว่านะครับก็จะอยู่ด้านบนส่วนของแก้วนะครับจะอยู่ลำดับที่สองก็ตีบ้านไม่ยากนั่นเองนี่คือบ้านแก้วนะครับ <laughs> ก็คือพอดูเป็นอย่างนี้แล้วนะครับโอ้ยเก๋จัง ดูแล้วอายจังเลยนะครับก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะกันอะไรเขาไม่ได้นะครับเข้ามาตีแก้วก็เสียสามดาวนะครับแต่แก้วเองไปตีฝั่งเขาแก้วก็ได้สามดาวเหมือนกันนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะ ก็เลยเป็นสูตรที่แก้วแนะนำนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดที่จะเล่นแนวนี้นะครับแก้วแนะนำนะครับว่าให้ผู้ชมเลือกสูตรที่ผู้ชมเล่นมาหนึ่งสูตรนะครับอาจจะเป็นมังกรแบบแก้วก็ได้นะครับเพราะว่าท่านผู้ชมมีมังกรมังกรเป็นเลเวลตันครับของบ้านนั้นๆนะครับและเวลาที่ผู้ชมไปปล้นมันจะปล้นได้ดีที่สุดเลยนะครับพอมันเป็นเลเวลสูงสุดแล้วนะครับก็อาจจะอัปเกรดมังกรอัปเกรดน้ำยาบ้าแล้วก็อาคมล่องหนครับหรือว่าผู้ชมใช้ยาแช่ก็ใช้ได้เลยก็จะช่วยให้ผู้ชมนะครับปล้นได้ดีขึ้นพอเราอัปเกรดมังกรน้ำยาบ้าน้ำยาแช่เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ขึ้นบ้านได้เลยนะครับก็เพื่อที่จะขึ้นไปยังไม่ต้องการเลยนะครับบางท่านอาจจะ hardcore อาจจะขึ้นไปถึงบ้านสิบห้าเลยก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะสามารถที่จะเล่นได้เลยแต่ก็ให้รู้เลยนะครับว่าการกันบ้านของผู้ชมนะครับจะกันได้ไม่ดีเลย ทอแก้วไม่ได้จัดบ้านเนาะแก้วเสียสามดาวทุกตาเลยนะครับ ก็เสียวันละวันละครั้งสองครั้งนะครับเนี่ยแก้วเสียสามดาวหมดเลยนะครับ ก็เสียทรัพยากรเยอะเลยแต่แก้วไม่ได้ซีเรียสเนาะเพราะแก้วเองก็ไม่ได้มีเวลาที่จะ ใช้เวลาในการอัปเกรดเยอะนะครับถ้าให้แก้วแนะนำนะครับท่านผู้ชมจะเล่นรีบขึ้นบ้านนะครับผู้ชมควรจะมีบ้านสักหนึ่งบ้านก่อนครับอาจจะเป็นบ้านอะไรก็ตามนะครับบ้านอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าให้เป็นบ้านตันของบ้านนั้นนะครับอย่างเช่นท่านผู้ชมมีบ้านสิบเอ็ดคุณผู้ชมก็เล่นบ้านสิบเอ็ดอัปเกรดแบบไม่ข้ามบ้านนะครับแล้วก็มี ไอ ดี ที่สองครับเป็น ไอ ดี ที่รีบขึ้นบ้าน คุณผู้ชมเล่นไปเล่นมานะครับ ไอ ดี ที่สองเนี่ยอาจจะบ้านแซงกว่า ไอ ดี ที่หนึ่งก็ได้ครับแล้วก็คอยแจกทหารให้บ้านสิบเอ็ดได้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูเนาะอันนี้คือสิ่งที่แก้วได้ค้นพบแล้วก็เล่นมานะครับแก้วก็ เรียนรู้นะครับว่าการรีบขึ้นบ้านมันก็ไม่ได้แย่เกินไปนะครับเหมือนที่แก้วเคยคิดว่าเราต้องเล่นแบบว่าให้ตันทุกอย่างแล้วก็ขึ้นบ้านเนาะแต่พอได้เล่นแล้วนะครับก็รู้ว่ามันก็มีข้อดีนะครับแล้วมันก็สนุกเหมือนกันครับแก้วเองก็ชอบแล้วก็เดี๋ยวปีนี้นะแก้วจะทำบ้านสิบสามให้ชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะสร้างสูตรปล้นบ้านสิบสามครับเพื่อที่จะให้ผู้ชมได้เอาไปใช้กันครับสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight.